เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมลพลาศิลป์ ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวาย แด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และวีรกรรมอันกล้าหาญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการต่อสู้กับข้าศึกเมื่อวันอาทิตย์ขึ้นสี่ค่ำเดือนยี่ปีจอ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันที่ สี่ มกราคม สองพันสามร้อยเก้า ณ บ้านพรานนก ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน โดยพระองค์พร้อมด้วยทหารเอกสี่นายรวมห้าม้า เข้าต่อสู้กับข้าศึกจำนวน สามสิบ ม้าจนได้รับชัยชนะ ทหารม้าจึงยกย่องให้พระองค์เป็นบูรพาจารย์การรบบนหลังม้า และเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้า โดยถือเอาวันที่ สี่ มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้าของการศึกษา โรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า ในอัตราพันเอกหญิง ทรงมีคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้า โดยมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิด เพื่อยกระดับการฝึกสอนวิชาขี่ม้าให้ได้มาตรฐาน และปรับปรุงคู่มือวิชาการขี่ม้า เพื่อยกระดับสู่สากล ตลอดจนรักษาสืบทอด และธำรงไว้ในความเป็นเหล่าทหารม้า นอกจากนี้ยังมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า เข้าทำการฝึกศึกษาดูงาน และปฏิบัติงานจริงที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ ทั้งนี้ศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการ กำกับและดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้ารวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยม และจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันมีพลตรีมนัสจันดี เป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า